มูลนิธิคุณพุ่มในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับมอบทุนการศึกษานะครับสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารครับ ที่ห้องประชุมร่วมใจศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารครับนายวรญาณบุญราชครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางวัชราพรสิงห์แก้วผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร มีหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร คณะครูนักเรียนผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมในงานครับ พิธีมอบทุนดังกล่าวนี้ครับจัดขึ้นด้วยพระเมตตาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่ทรงห่วงใยต่อเยาวชน พิการผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ทางสังคม จึงทรงมีพระกรุณาธิคุณประทานทุนมูลนิธิคุณพุ่มเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนพิการ ให้ตรงตามความจำเป็นเฉพาะบุคคล โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร ได้รับทุนจำนวน หนึ่งร้อยสาม ทุน รวมมูลค่า ห้าแสน ขออภัยครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้พิจารณาจัดสรรให้กับเด็กพิการประเภทต่างๆประกอบด้วย บุคคลออทิสติกจำนวน สามสิบแปด คน บุคคลพิการซ้อนจำนวน สามสิบห้า คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาจำนวน สิบสี่ คน และบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพจำนวน สิบหก คน เพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถนำไปใส่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบุตรหลาน ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ตามความประสงค์ขององค์ประธานมูลนิธิคุณพุ่ม เพื่อให้ผู้ที่ได้รับทุน สามารถช่วยเหลือเจ้าของ และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขต่อไปครับ